สวัสดีครับหนุ่มขอนแก่นนะครับฝึกตีคอร์ดง่ายๆไปพร้อมๆกันเลยครับ one two three four เป็นหนุ่มแจ่นขอนขย้อนเว้าไทยบ่แช่งกกรีนบ่ค่อยมีแฮงพอเว้าไทยแช่งกับหนุ่มเมืองไกลพ่อหน้าผู้สาวอ้ายแคดแลดเล้าจนเป็นนิสัย เหลือโตนชาติอ้ายแน่สาวไทยผู้แก้มแดงใสคือบักเชียเชียคือพ่อหน้าครู ผู้สอนตอนเฮียนประถม จับอ้ายออกไปอบรมยืนหน้าสั่นหันรีนรอเรียจนฮอดมื้อนี้อ้ายยังท่องบ่ได้จักเทียเห็นสาวไทยอ้ายใจละเหียสิได้เมียนำเขาบ่นอ หลงหักเจ้าหลายฝึกเว้าไทยจนเจ็บโพงแก้มหางตาเจ้ากะบ่แนมตะแลมแต้มแต้มสาวกทม บ่เจตนามานั่งขัดผ้าพิชชาดอกหนอแต่เจ็ดวันที่ใจอ้ายรอหวังอยากสิพ้อหน้าเจ้าอย่างสูง คิดฮอดแจ่นขอนบึงแก่นนครเหลือแสนอยากขึ้นรถเมื่อขอนแก่นแต่บ่มีแฟนไปอวดเพื่อนฝูงคิดฮอดจานก้อยกิมมักหอยคุยตำมักหุงแต่ยังอยากจีบสาวกรุงไผว่าไผสูง กะช่าง หลงหักเจ้าหลายฝึกเว้าไทยจนเจ็บโป่งแก้มหางตาเจ้ากะบ่แนมตะแหลมแต้มแต้มสาวกทม บ่เจตนามานั่งขัดผ้าพิชาดอกนอแต่เจ็ดวันที่ใจอ้ายรอหวังอยากสิพ้อหน้าเจ้าอย่างสูงคือทอดแก่นขอนบึงแก่นนครเหลือแสนอยากขึ้นรถเมื่อขอนแก่นแต่บ่มีแฟนไปอวดเพื่อนฝูงคือทอดจานก้อยกิมมาคอยคุยตำมักหุง แต่ยังอยากจีบสาวกรุงไฟว่าไฟสูง กะช่าง อ่าจบลงไปแล้วนะครับหนุ่มขอนแก่นนะครับสำหรับเพลงนี้พามาเล่นคีย์ไม่ตรงตามต้นฉบับนะครับก็ถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์เพลงต้นฉบับให้ใช้คาโป้นะครับ ครับที่ช่องที่ห้านะครับผมพอดีมีน้องๆขอเข้ามานะครับร้องผิดร้องถูกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เป็นแนวทางตีคอร์ดง่ายๆไว้ฝึกเล่นอ่าเล่นในวงเล่าเล่นในอะไรก็ว่ากันไปครับเอาไว้ต่อยอดในการที่เราจะเล่นกีตาร์ให้เก่งขึ้นขึ้นไปแล้วกันเนาะ ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดสองจังหวะหลักๆง่ายๆนะครับผม ครึ่งห้องก็ตัวหนังสือสีแดงเช่นเดิมครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับลงลง ลงขึ้นนะครับ อ่าฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันนับแบบนี้นะครับลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับผมสำหรับตีคอร์ดใหม่ๆในจังหวะตัวหนังสือสีแดงนี้สามารถดีดลงแค่สองครั้งได้นะครับผมลง ลงนะครับลงลงได้เหมือนกันนะครับผมถ้ายังตี ลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงยังไม่เป็นเนาะแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นนะครับ อ่าลงขึ้นเนี่ยเอาไว้ตีตอนสุดท้าย คือมันจะเป็นลงขึ้นพร้อมกับคำว่าลงในห้องใหม่จะเตรียมเปลี่ยนคอร์ดทันทีนะครับเวลาเราเปลี่ยนห้องมันจะเป็นลงขึ้นลงลงขึ้นลงแบบนี้นะครับอ่าฝึกนับตีคอร์ดพร้อมเปลี่ยนคอร์ดไปพร้อมๆกันเลยครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่านะครับผม ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการดีดลงหนึ่งจังหวะผมจะใช้ตัวหนังสือสีม่วงไว้จะอยู่ในช่วงโซโล่นะครับเป็นคอร์ด D minor มาหา G นะครับแล้วก็มาตีเต็มห้องนะครับก่อนที่จะขึ้นท่อนฮุกท่อนร้องนะครับผม สำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ